ตั้งแต่ศูนย์ประชุมเศรษฐกิจสร้างเสร็จนะ ก็มาครั้งแรกนะครับ <laughs> เพิ่งมาครั้งนี้ครั้งแรก ก็เลยถือโอกาสมาทานอาหารที่ร้าน Vantage Point นะครับผม เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับผมอยู่ชั้นสองนะวิวสวยที่ขึ้นไปแล้ว อ่าผมลงมาเอา bib ก่อนนะเราค่อยกลับขึ้นไปกินอาหารข้างบน
แล้วเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระ
สำหรับจุดบริการต่างๆภายในงานนะคะในเช้าวันเสาร์ที่ สิบสอง สิงหาคมนะคะเราจะเปิดพื้นที่
จุดที่สองค่ะ
ตรงครับผม
ชั้น underground นะคะศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ถูกต้องครับ ขอบคุณครับ
อย่าตื่นเต้นว่าเสื้อสวย
ผมมา late นะ เรียกพอดีเรียก Grab นะครับผม เรียก Grab แล้วก็พอดี cancel ไปก็เลยช้า เขาปล่อยตีสามครึ่งนะ ก็ ปล่อยประตูสองนะครับ ยังไม่เข็ดกับเนินนะครับผม ยี่สิบเอ็ดโลปล่อยแล้วนะครับ ปล่อยตัวแถว elite ไปก่อนนะ วันนี้ผมมาสายนะครับผม เดี๋ยวค่อยออกตามแล้วกันนะ โอ้คนเยอะอยู่นะครับวันนี้
วิ่งจ้าเออ
ไม่ต้อง warm up นะครับไป เลย
Good luck, good luck, good luck. Alright, and now sweeper. อ่ะ ตอนนี้นักวิ่งใครยังไม่ได้มา ไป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 เดี๋ยวเราปิดที่ sweeper กันแล้วนะคะ Let's go นะคะ Now is the last call for half marathon ขออนุญาตขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะคะ เดี๋ยวเชิญพักผ่อนทางด้านล่างก่อนได้ Let's go, let's go, let's go. Hurry up, hurry up, hurry up.
นะครับ
อีกสองนาทีนะครับ ผมจะเตะตัดแล้วนะครับไม่ให้ออกถนนจะเปลี่ยนเบอร์วิ่งสิบกิโลเลยนะครับมาขึ้นมาช้ากว่า
มา late นะครับ
ห้านาทีนะครับเร็วๆหน่อยครับเร็วๆหน่อย
อ่า sweeper เดี๋ยว standby ก่อนนะ
เร็วๆหน่อยครับเร็วๆหน่อย แล้วก็ไปเดินบนสะพานไปชมวิวนะครับตอนนี้เร่งออกไปก่อนให้พ้นถนนนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้ warm up เลยนะครับมา
เชิญเลยค่ะเดี๋ยว
late
sweeper ยัง
ก็ปล่อยแล้ว
รอรอ run รอ run รับรอ
วันนี้ก็
เลยครับไปเลยครับ
จะลองวิ่ง มาราธอน pace นะครับ
เราสนับสนุนมาราธอนด้วยและด้วยค่ะนะคะท่านผู้บริหารจากบริษัท เอ็ม ซี ซี
เพราะว่ายังไม่เคยลองมาราธอน pace เลยนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ออกหลังสุดเลยนะครับผม ก็คนเยอะอยู่นะครับ อันนี้สะพานแรกนะครับ <laughs> สวัสดีพี่ มางานนี้สัญญาว่าจะต้องวิ่งเนินครับ ไปงานภรรยาเดินแหลกเลยพี่ ยับยับเลย
ดีครับดีครับสู้
ครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ วันนี้ที่ตั้งใจวิ่งเพสมาราธอนก็เพราะว่า อ่า มันขึ้นเนินเยอะนะครับ วิ่งปกติอาจจะไม่รอดนะ <laughs> สวัสดีพี่ สวัสดี ดูดูช่องพี่บ่อยอยู่
เป็นไงบ้างเจอสะพานแรกเข้าไป
เออแล้วพี่หายเจ็บยัง
ก็เดี๋ยวไปหมอก็รออยู่อ่ะ
เดี๋ยวผมถ่ายพี่บ้างดีกว่า
<laughs> ถ่ายแล้วอ่ะ
วันนี้อยู่กับพี่ตังนะครับผม
อ่า
อยู่กับพี่ตังนะ ของผมเป็นช่องไหนนี่พี่ ผมเป็นเด็กสเก็ตมาก่อน
อ๋อ
ครับผมแล้วคราวนี้ก็เป็น skater run พี่
แล้วทำไมไม่ทำสเก็ตอ่ะ
สเก็ตช่วงนี้ไม่มีเวลาวิเล่นเลยพี่ เพราะว่ามีลูกครับผม
อืม
แล้วก็มีเพื่อนชักชวนมาวิ่งครับ
อ๋อทำอันนี้ก่อน
ครับผมก็อาจ
เขาเรียกว่า
เก็บเก็บไว้พี่
เออทำไม ให้ร่างกายมันพร้อมตลอดไง
ครับผม
พอลูกโตก็สอนลูกเล่นสเก็ต
<laughs> ครับพี่ โอเค ขอบคุณมากพี่
อ่า สะพานยังไม่สุดนะเดี๋ยวต้องขึ้นอีก step
วันนี้ไม่ต้อง warm up นะครับ มาเลยยืดไม่ต้องยืด มาถึง ยังไม่ทันเดินถึงครับ แกเป่าออกแล้ว late ไปหน่อย โอ้โหเหมือนจะลงเนินแล้วใช่ไหมครับเนี่ย เนินแรก โอ้ลมเย็นดี แต่วันนี้ก็ ขอขอบคุณหมวกจากดักบิวด้วยนะครับ ที่ custom หมวกให้นะครับผม วันนี้ก็อากาศก็ไม่ได้เย็นมากนะ แต่ว่าอยู่ข้างบนนี่ดีครับ ลม มีลมสบายหน่อย สุดท้ายเราก็ทัน sweeper สามชั่วโมงนะครับ ไปโดน cut off แล้ว pace ที่ตั้งใจนะครับ อยู่ประมาณเจ็ดครึ่งนะ เจ็ดครึ่ง เจ็ดหรือแปดนะ อะไรประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้จะถึง พระนางเล่นจีครับ เดี๋ยวขอตั้งใจวิ่ง ไปสักพักนะครับ เหมือนตัวเองยังไม่นิ่งเลยนะครับ ถ่าย ถ่ายด้วยวิ่งมั่ง ดูนั่นดูนี่นะครับ ก็เลยแบบ ยังไม่นิ่งเดี๋ยว ขอหยุดถ่ายสักแป๊บก่อนขอวิ่งให้นิ่งซะก่อนนะครับแป๊บ เนินที่สองนะครับ ตั้งใจจะไม่เดินนะครับพยายามวิ่งนะครับ วิ่งแบบน้อยๆก็ได้นะ พยายามจะไม่เดินนะครับ เพราะเรามาฝึกเพื่อ จะไปสี่สิบสองนะ ค่อยๆก็ได้นะครับ โอ้สะพานนี้ชันครับสะพานที่สอง ขาสั้นๆขาสั้นๆตัวตรงๆครับ ไปเรื่อยๆทีละนิด งานนี้จะพยายาม วิ่งให้ได้ทุกเนินนะครับ แต่ได้ยินเสียงไหมครับเริ่มหอบแล้ว <laughs> โอ้สุดยอดกินแรงจริงๆแต่มางานนี้เพราะอย่างนี้เลยนะครับ สนามในตำนาน สองสี่ห้าใช่ไหมครับ ทันสองสี่ห้าแล้วครับ ไปต่อครับผมลงเนิน จะรอดไหมเนาะ สะพานที่สามนะสะพานที่สามนะครับ ค่อยๆนะครับ baby step ไปเรื่อยๆพยายามวิ่งให้ครบนะครับ อันนี้อันที่สามนี่ยาวเลยนะครับ ยาวไปนู่นเลยอยู่ข้างบนดีอย่างครับมีลมเนาะ ตอนขึ้นเนินเมื่อยมากนะครับ เหมือนเดิม แต่ดีกว่างาน พัทยานะครับผม งานพัทยานั้น น็อกเลยครับ ตอนนี้เราวิ่งใน น่าจะเป็นรางรถบัสนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นรางรถบัส ที่วิ่งมาพระรามสามนะครับ สุดทางที่สาทรนะ แยกสาทรแล้วก็ มาเนี่ยพระรามสามครับ ตอนนี้เราก็อ๋อ เขาใช้เลนรถบัสนี่เอง แล้วขากลับก็ปิดหนึ่งเลนนะครับข้างบนนู้นก็สะพานภูมิพลนะ ทางก็ต้องระวังบ้างนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ จะมีป่าบ้างอะไรเงี้ย โดยเฉพาะข้อขาผมยังไม่ค่อยดีนะ เวลาเหยียบที่ไม่เรียบจะเจ็บ
ไปละมั้ง
<laughs> ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ
วิ่งกันหลายปีแล้วเหรอคะ
อ๋อเพิ่งวิ่งปีนี้นะครับพี่
อ๋อ
เพิ่งโดนหลอกมาวิ่งพี่
เอาแล้วเหรอ
เพื่อนหลอกมาวิ่ง แล้ว
อันนี้วิ่งกับหลานหลานไปถึงนู่นเลย
อ๋อครับ
สู้เขาไม่ไหว
เพื่อนมัน
คนคนละรุ่น
อ๋อครับ เพื่อนมันหลอกให้มาวิ่ง แล้วมันก็หลอกให้สมัครสี่สิบสองพี่
อ๋อ
ก็เลยต้องมาวิ่งพวกยี่สิบเอ็ดอะไรเงี้ยครับก่อน
บางแสนเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็พอดีฟุกได้ลอตโต้ด้วย
สิ้นปีนี้เนี่ย
ใช่ครับ ก็เลยต้องมาซ้อม
โชคดีนะคะ
ไม่
อันนี้
ไม่ซ้อมก็ไม่ได้เลยนะพี่
โอ้ต้องซ้อมค่ะ
โอ้ยอย่างโหด
โอ้โหสุดยอดเลย
<laughs> นึกว่า นึกว่าเห็นใครวิ่งเร็วเอาฟุตบอลเฟี้ยงขา <laughs> ครับผม ไปเรื่อยๆนะพี่เนาะ
เดี๋ยวมันจะหมดแรงตอนสิบหกโล
อ๋อครับ ผมว่าเป็นกันหลายคนนะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นกันหลายคน เนินที่สี่นะครับ ยังวิ่งอยู่นะครับ ยังไม่เดินนะ เพราะงานนี้ผมตั้งเป้าไว้ว่า ผมจะไม่เดินบนเนิน จะวิ่งช้าก็ได้ แต่ห้ามเดินครับ ไม่รู้สะพานไหนแล้วแหละ แต่ รู้ว่าสะพานที่สี่นะครับผม โอ้มีดอกไม้ข้างทาง ตามผู้เฒ่าเต่าครับ สวัสดีครับผู้เฒ่าเต่า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
สู้ๆครับสู้ๆครับทุกท่าน
เนินที่ห้านะครับ กล้องเลอะปะวะ เออ ใส่กล้องเลอะ เนินที่ห้านะครับ เหมือนเดิมนะครับสู้ๆผมจะไม่เดินนะครับบนเนินนะ จะวิ่ง baby step นะไปเรื่อยๆผมจะวิ่งนะครับ เนินที่ห้า อย่างโหดร้ายงานนี้ตากล้องชุมมากครับ ตากล้องยิ่งทำให้คนเหนื่อยเลยนะครับ พออยู่หน้ากล้องก็ต้องวิ่งสวยๆยังไม่ได้เดินบนเนินเลยนะครับ เหลือกี่เนินล่ะ เหลือเจ็ดเนินนะครับ โอ้ เหลือเจ็ดเนินนะครับ ตอนนี้ผมก็ พยายามจะไม่เดินสักเนินนะครับ จะวิ่งแต่จะช้าแค่ไหนก็แล้วแต่ โอ้ สู้ครับ ฟังเสียงก็รู้แล้วครับจะไม่ไหวแล้ว โอเคลงเนินครับเป็นเวลาของเรา สองชั่วโมง สองชั่วโมงสามสิบไปแล้วนะครับ ท้ายสะพานที่หก นะครับ แล้วก็จะกลับตัวลงมานะ ถ้ามองไม่ผิด กลับตัวกลางสะพานแน่ๆรถเก็บมาแล้วนะครับ sweeper รถเก็บมาแล้ว สองสี่ห้าก็ตามมาข้างหลังแล้วนะครับ โอ เคนะครับก็ยังไม่เดิมนะครับ คอนเซปต์เดินนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่เดินจะช้าแค่ไหนแต่ก็ไม่เดินนะครับ
ไม่เดินไม่ไหว
โอเคนะครับยังไม่เดินนะครับยังอยู่คอนเซปต์เดิมอยู่ โอ้ยตายแล้วสองสี่ห้ามาแล้ว <laughs> สองสี่ห้ามาติดๆแล้วนะครับ เละแล้วครับ สองสี่ห้ามาแล้วเละแน่ๆแล้วก็โดนสองสี่ห้าแซงไปจนได้ครับ เมื่อกี้ pacer บอกว่าเขาแถมระยะทางให้สี่ร้อยเมตรนะครับ เพิ่มให้เราอีกหน่อยนึง ได้กำไรครับ นี่สองสี่ห้าก่อน เดี๋ยวเขาก็ตามเราทันนะตอนขึ้นเนินนะ pacer บอกว่า แถมระยะทางให้สี่ร้อยเมตรนะครับ เลยมาเร็วขนาดนี้ ไปต่อครับ กิโลเมตรที่สิบห้านะครับแตงโมนะครับ ไปเอาแตงโมดีกว่า pacer สองสี่ห้านี่ไม่ได้เลยครับเหนียวจริงๆเลยโอ้โห <laughs> น้ำเนิมไม่ดื่มนะครับ ตามมาตลอดไม่พักเลย ไปต่อครับ ไปเรื่อยนะพี่ ไม่เร็วหรอก ผมก็ยังวิ่งอยู่นะครับทุกเนินนะครับ ยังไม่หลุดนะครับ ยังไม่หลุดคอนเซปต์นะ ขึ้นเนินนี่ โอ้ โคตรแดกโคตรแดกโคตรแดกแรง ผมว่ามีอีกสองสามสะพานไม่ไหวแน่ผมได้เดินแน่ๆเหนื่อยจริงครับ เนินนี่ แต่วันนี้จะพิชิตให้ได้นะ วิ่งทุกเนิน น่าจะเป็นเนินสุดท้ายของผมแล้วนะครับ โหหมดแรงจริงครับ เนินนี้ผมจะท้อแล้วอะ เกือบจะเดินแล้วเจอจุดพักน้ำก่อน ทนแล้วทนครับ มันเป็นเนินแล้วก็เนินขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะ ไม่ไหว ว่าแล้วก็เดินนะครับ เดินแล้วล่ะครับ เมื่อยครับ เดี๋ยวค่อยวิ่งต่อนะ ต่อครับ ที่คุยก็ไม่ ไม่ไหวแล้วครับเดินละ สวยงามครับ กรุงเทพมหานครยามเช้านะครับ ใช้อยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ ก็ไม่รีบนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ สองชั่วโมงสามสิบสี่นะครับ ลงเนินเลี้ยวซ้ายก็ถึงแล้วนะ ก็ขอ ดื่มด่ำบรรยากาศหน่อยนะครับก็กำลังตามกันมานะครับ บรรยากาศ กรุงเทพมหานครยามเช้านะครับ นะแต่ว่าอยากเดินนะ พออ๋อก็พอจะคาดเดาได้นะว่าจะเข้าเวลาเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็ ประสบความสำเร็จนะผมผมโอเคนะสำหรับวันนี้นะเพราะว่า ผมมาเดินช่วงท้ายนิดเดียวเนินสุดท้ายนิดเดียวตรงกินน้ำนะครับ เหมือนเริ่มล้าแล้วครับ กิโลเมตรที่สิบเก้านะแต่ทุกเนินผมไม่มีเดินเลยนะ เยี่ยมครับวันนี้ ถือว่าโอเคเลยแล้วก็ ไม่ได้เหนื่อยมากนะเพราะว่าวิ่งเพสช้าหน่อยแต่ก็ยังหลุดนะครับ เป้าหมายเละเหมือนเดิมครับต้องไปฝึกใหม่นะครับก็ดีขึ้นนะครับคือแบบ control ตัวเองมากกว่าเดิมนะ คือแบบให้ไป pace ตัวเองไม่สนใจคนอื่นอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันที่เส้นชัยดีกว่านะครับ
เยอะเลยเรียบร้อย เพราะรถจอดอยู่ข้างล่างเนาะ ครับยัง อยู่ข้างล่างนะครับ อาหาร มีลูกค้าหนึ่งคนอยู่ข้างหน้าโอ้ขอบคุณมากครับโอ้โหมีที่ตามมาเยอะเลยครับ
จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับยี่สิบเอ็ดโลนะครับ ดีกว่างานที่แล้วนะพัทยานะครับ เดินเละๆเลยนะครับผม แต่เวลางานนี้
หกนาฬิกา
ช้ากว่านะครับเข้าสองชั่วโมงสี่สิบสี่นะกันไทม์นะ แต่ผมตั้งใจจะวิ่งไปเรื่อยๆเลยแหละ ตั้งใจจะวิ่งอ่า มาราธอนเพสนะครับแต่ว่าก็หลุดอยู่ดีนะครับก็ยังหลุดนะอ้าวลืมจุดนาฬิกาวันนี้ถือว่าโอเคครับคือแบบไม่ ไม่เหนื่อยมากนะเอาพอประมาณนะ แต่รู้สึกว่า วิ่งขึ้นสะพานเนี่ยโห เป็นการฝึกที่เยี่ยมนะผมว่าใช้ได้แล้วงานนี้ผมก็เรียนรู้อย่างนะจริงๆผมต้องกินเจลประมาณสองซองนะ ผมกินเจลไปแค่ซองเดียวทุกทีเลยนะ คืออีกซองยังอยู่นี่อยู่เลย คือกิโลเมตรที่สิบเก้าครั้งนี้นะกิโลเมตรที่สิบเก้าแบบ เริ่มเหมือนแบบหิวอะครับหิวเริ่มไม่ค่อยมีแรงนะ ผมว่าต้อง manage การกินอีกหน่อยนะครับผมคือ วันนี้ผมกินกิโลเมตรที่สิบเพราะผมกินข้าวมาด้วยนะกินขนมปังกินอะโวคาโดมานะ กินกิโลเมตรที่สิบกิโลเมตรที่สิบหกเนี่ยผมควรจะต้องกินเจลอีกซองนะคิดว่านะครับผมเพราะรู้สึกว่ากิโลเมตรที่สิบเก้านะเริ่มเริ่มหมดแรงนะแต่แต่ไม่ได้แบบ หมดจนหมดเลยนะแต่รู้สึกว่า พลังถอยอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ต้องลองไปปรับ ดูอีกนะครับผม ก็ได้ของมาตรวจทุกอย่างนะ เสื้อ finisher เหรียญ ดอกมะลิอาหารนะครับ ก็วันนี้ก็กลับบ้านแล้วครับ แล้ว คอยติดตามชมกันต่อไปนะครับ คลิปต่อไปนะ ผมจะพูดเกี่ยวกับ มือใหม่อย่างผมคิดยังไงกับการวิ่ง สี่สิบสอง โลนะครับ รอติดตามกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
นี่แต่ก่อนตอนที่วิ่งอ่ะ
ครับ
มันไม่เคยขึ้นมันขึ้นแค่สะพานเดียวสะพานก่อนหน้าที่มันจะเป็น ไม่ได้อันนี้มันเป็นสะพานที่เขาสร้างอยู่นะคะ
ครับผม
เอออันเนี้ยเราอะวิ่งทางใหม่ปกติเราวิ่งต้องลงขึ้นสะพานเดียวเราลงข้างล่าง
ครับ
ถ้าถ้าถ้าเคยไปวิ่งนะเพราะวิ่งกันปีที่สามเนี่ย
อ๋อปีที่สามแล้วใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าตอนโควิดมันหยุดไปไงคะแล้วก็เพิ่งมาวิ่งเสร็จ
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ